กราบสวัสดีครับผมมีนวัยรุ่นมาลีนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมวันนี้ผมก็จะมานำเสนอการแข่งขันวอลเลย์บอลภายในประเทศเรากันบ้างดีกว่าครับว่ามีแมตช์แข่งอะไร ที่จะแข่งในเร็วๆนี้เราไปรับชมรับฟังกันเลย Let's go ก็เป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลครับถ้วยกอนะครับ ชิงถ้วยพระราชทานนะครับผม ก็ในปีนี้ก็จะจัดแข่งขึ้นที่ศรีสะเกษที่เดิมนะฮะซึ่งที่ศรีสะเกษนี่ก็จัดแข่งอยู่หลายปีพอสมควรเลยฮะจัดมาตั้งแต่นมนานสมัยผมยังแบบหน้าตาหล่อเหลาเหมือนเดิมอยู่เลยนะฮะ ซึ่งจะจัดที่ โรงยิมครับวีสมหมายจังหวัดศรีสะเกษระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะครับ โอ้โหต้องบอกก่อนเลยว่าครับมีทั้งหมดสิบสองทีมด้วยกันครับมีทีมชายครับหกทีมและทีมหญิงหกทีมครับแบ่งออกเป็นสองสายด้วยกันครับ และทีมเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ฮะไปดูสาย A ของทีมชายกันก่อนเลยดีกว่าฮะ ทีมแรกเลยครับทีมที่ผมเล่นครับทีมทหารอากาศครับทีมที่สองครับมหาลัย วิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสุโขทัยครับและทีมที่สามก็คือ คิวมินซีนะครับในสาย A ส่วนในสาย B นะครับ ทีมที่หนึ่งเลยฮะกองทัพบกนะฮะ ทีมที่สองครับราชนาวีก็ทหารเรือนะฮะ และทีมสุดท้ายทีมที่สามครับมหาวิทยาลัยปทุมธานีไดมอนด์ฟู้ดนั่นเองนะฮะ ในส่วนของทีมหญิงครับผมนะฮะ สาย A นะฮะทีมแรกครับทีม จี ยู สิบแปด ก็ไม่รู้ว่า ยู สิบแปด นี่เขาจะโหดศาสตร์อะไรหรือเปล่านะครับ ยู สิบแปด จีนทีมที่สองครับขอนแก่น ขอนแก่นนะสอนแก่นสตาร์ วี ซี นะฮะ ทีมที่สามครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะฮะ ส่วนมาในสาย B กันบ้างครับทีมหญิงฮะ พี เอ ศรีสะเกษครับโอ้โหทีมเต็งฮะแชมป์ทั้งวี่ทั้งวันครับแชมป์ตลอดปีตลอดกาลฮะ ทีมที่สองครับสุพรีมชลบุรี อีเทคครับผมโอ้โหสโมสรนี้ก็สุดยอดเลยใช้ได้ครับส่วนที่สามครับมหาวิทยาลัยรังสิตนั่นเองครับ ก็วอลเลย์บอลชิงถ้วยพระราชทานกนะฮะก็จะมีการถ่ายทอดสดในช่อง ที วี เอ Channel นะครับเป็นช่องของน่าจะเป็นของสมาคมวอลเลย์บอลนะครับ ยังไงใครชอบคลิปวิดีโอนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะเพราะมันกดฟรีไม่เสียตังค์ครับแค่กดไลค์เองนะครับก็อยากฝากให้ติดตามในคลิปวิดีโอหน้าครับว่าจะมีคลิปวิดีโออะไรที่สาระวอลเลย์บอลมาฝากกันยังไงก็ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับผมแล้วพบกันใหม่ครับผม